ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในช่วง FC Online Preview นะครับผมก็เป็นการ Preview นักเตะที่เข้าเซิร์ฟเกาหลีนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทย นะครับผมวันนี้ก็วันที่ 20 เดือน 2 นะ 2025 นะครับ ก็เป็นนักเตะที่เข้ามาคือ 24 UCL นะครับผมนะก็รอกันมาเนิ่นนานนะ สำหรับแฟนๆ FC Online นี่คือ 24 UCL นี่คืออยากเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมรอปีนี้กันมาเนิ่นนานเนาะก็นักเตะ 24 UCL มีทั้งหมด 337 คนนะครับที่เข้ามา และมีทั้งหมด 24 ทีมนะไม่เหมือนเมื่อก่อนคือจะมีแค่ 16 ทีมที่เข้ารอบนะ แต่คราวนี้เป็น 24 ทีมเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะขึ้นนะครับให้มีทีมให้ทำมีนักเตะทำหลายตัว นะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันนะพลังโหดขนาดไหนสำหรับ 24 UCL นะครับไปดูกันไปโอเคครับผมก็มาอยู่ในหน้าตลาดแล้วนะ search ชื่อ 24 UCL นะครับผมก็มีเนี่ยเลยสูงสุดคือ 116 นะ เป็น Florian Wirtz นะครับพลังเริ่มต้นนี่คือ 116 ตันสุดๆนะ น่าจะเป็นประมาณแบบจบรอบชิงอะไรตันสุดๆหน้าที่บวก1อยู่ที่ 120 นะครับเท่าที่เป็นไปได้นะ ประมาณนี้แต่ว่าเรื่องการอัพค่าพลังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีเนาะเพราะยังไม่มีประกาศมาเหมือนกันนะครับผม ตัวแรกเลย Florian Wirtz นะครับเลเวอร์คูเซ่น พลัง 116 เลยกลางลุกปีกโหหน้าต่ำได้หมดเลยนะเวียดพลังแฝงเหมือนเดิมเนาะ playmaker หลังเท้าเลี้ยงผ่าน นะพลังถือว่าเฟี้ยวมาก เลเวอร์คูเซ่นตัวนี้น่าเล่นเลยพลังดีเลยนะฟอร์เรนเวียดนะครับ เย่ ตัวต่อมาครับปีกซ้ายวินิซิอุสนะครับมีเลี้ยงเร็วปั่นหลังเท้าเลี้ยงผ่านเหมือนเดิมนอกแต่เก่งเหมือนเดิมนะครับวินิ นะครับพลังเฟี้ยวเหมือนกันวินินะครับ กองหน้า โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นี่คือมาติดตรงนี้ได้เพราะมันยิงเป็น ดาวซันโวอยู่มั้งนะครับพลังเลย top เลยนะครับสำหรับเลวานพลังแฝงเหมือนเดิมเด้สองเท้าเหมือนเดิมนะเลวาน ใช้ได้ใช้ได้ ตัวจบเลยนะครับของบาซ่าตอนนี้นะครับเลวานดอฟสกี้ พลังโหดเหมือนเดิมใช้ได้ ตัวต่อมากลางลุกครับผม อันนี้จะเป็นทิวแมนนะอยู่ PSV เป็นดาวรุ่ง น่าเป็นดาวรุ่งบาเยิร์นเก่านะครับโอ้โหพลังดีมากเลย116เลยโคตรเยอะ แต่ตีนบอดไปหน่อยซ้าย3นะครับ กลางลุกประมาณนี้ CM ก็พอเล่นได้กลางลุกนะครับทิวแมนนะครับผม พลังโอเคอยู่ตัวต่อมาบูกาโยซาก้านะครับพลังแฝงเหมือนเดิมเลยเลี้ยงผ่านแฟร์ปั่นนะครับ stat เยอะขึ้นนะ116ไม่รู้เยอะกว่าปีอื่นหรือเปล่าแต่นี้ก็ใช้ได้อยู่นะซาก้านะครับแต่คล้ายเดิมเนาะ ปีกซ้ายราฟินยาครับผมโอ้พลัง top เลย ยิง assist เยอะมากนั้นใน UCL ก็จัดให้เลยเนี่ยพลัง 116 กลางรุกปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดราฟินยา มีเปิดบอลมียิงไกลมี playmaker มีเลี้ยงผ่านนะครับไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ว่าโหดแล้วราฟินยาโคตรน่าเล่นนะครับโคตรเก่ง นะครับราฟินยาปีกขวา 115 ครับโมฮัมเหม็ดซาร่าแปลกใจที่ซาร่าไม่ 116 เนาะเป็น 115 แต่ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวพลังขึ้นนะครับฟอร์มดี ครับโมฮัมเหม็ดซาร่า พลังแฝงเหมือนเดิมเนาะปั่น playmaker อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับซ้าย5ขวา4นะซาร่าน่าเล่นน่าเล่น full ลิเวอร์พูลนะครับกองหน้าตรงนี้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับพลังแฝงก็ หลังเท้า header playmaker ยิงไกลเหมือนเดิมอยู่แล้วนะเคนตัวจบสกอร์ พลังก็ถือว่าเยอะเหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ความเร็วไม่เยอะแต่ยิงโกงเหมือนเดิมนะแฮร์รี่เคน CF ตรงนี้เป็นองตวนกิสมันที่2เท้าแล้วนะ น่าเล่นนะครับแอตมาดริดช่วงนี้ฟอร์มกำลังใช้ได้เลยกิสมันก็2เท้า มี early cross ด้วยนะปั่น playmaker หลังเท้าเลี้ยงผ่าน น่าเล่นน่าเล่น full แอตมาดริดก็น่าเล่นนะ 4-4-2 เดี๋ยวนี้เปลี่ยนระบบนะจากหลัง3เป็นหลัง4นะครับผม น่าลองเล่นดูคู่กับไอ้เนี่ยอวาเลสน่าเล่นอยู่นะกิสมันปีกซ้าย ตัวนี้แปลกใจเหมือนกันนะบีนอคิทเทนนะครับดาวรุ่งพลังโหดมากเลย115นี่เยอะมากเลยนะเราดอร์ทมุนด์นะครับ เลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็ว flair เป็นปีกสายพิ้วเนาะ นะครับแต่ stat ดีมาก ดูดิ พลังคือดีเลยบีนอคิทเทน น่าเล่นเลยยิงโค้งเลี้ยงบอลอะไรดีนะครับดอร์ทมุนด์ก็น่าเล่นอีกทีมหนึ่งนะครับ กลางรุกก็จะเป็น ยามามูเซล่า ตอนนี้ได้ทั้งปีกทั้งกลางนะครับมูเซล่าพลังแฝงประมาณนี้ สองเท้าปีกได้กลางรุกดีสุดนะครับมูเซล่าโยเคเรสนะครับแต่ตอนนี้สปอร์ติ้งตกรอบไปแล้วนะครับวิกตอร์โยเคเรสพลังดีใช้ได้เลยนะ ยิงเยอะด้วยไง พลังแฝงไม่มีมีแต่ลูกเพชรอย่างเดียวนะครับ ความเร็วพอได้ด้วยนะแล้วก็แข็งด้วยนะ แต่ตกไปแล้วไง <laughs> ทำทีมเล่นก็ได้นะทำไม่เฉยไม่ต้องเล่นก็ได้นะไม่ต้องแบบลุ้นให้เข้ารอบอะทำเล่นก็น่าเล่นอยู่นะครับโยเคเรส CM ตรงนี้ แม็กคาลิสเตอร์โอ้โหพลัง115 CDM 114 ลดไป1แต่ว่าเล่นได้แน่นอน full ลิเวอร์พูลก็น่าทำ น่าจะเป็นทีมเต็งเลยนะเต็งแชมป์กับมาดริดเลยนะบาร์ซ่าด้วยนะครับน่าทำหมดเลยนะ CM กลางรุกเห็นไหม CDM เล่นได้หมดเลยแม็กเลสเตอร์น่าเล่นน่าเล่น โอเคเลยแต่ตีนซ้ายไม่สี่นะไม่เป็นไรมี swerve มาให้ด้วย น่าเล่นมากแม็กเลสเตอร์ กองหน้าตรงนี้ กูลาซี่นะฮะกีลาซี่ก็ยิงเยอะเหมือนกันแต่ว่าเสียดายซ้ายไม่สี่เนาะปีนี้ซ้าย3ก็พอเล่นได้นะดอร์ทมุนด์มาแทนฟูคุกตอนนี้ ความเร็วพอกลางๆเป็นตัวจบสกอร์นะครับ มี header ด้วยกูลาซี่นะครับ ปีกขวาตรงนี้ ลามินยามาวครับผมโอ้โหโคตรโหดพลังแฝงครบถ้วน เลี้ยงผ่านหลังเท้า playmaker ยิงไกล flair ปั่นแล้วก็ early cross ครบเลยนะยามาวเก่งมาก ขวายามาวซ้ายลาฟินยาโคตรโหดหน้าเลวานโอ้โหบาซ่า สามประสานนี่โคตรโหด แต่เสียดายขวาสามก็ยามาวมันประมาณนี้อยู่แล้วมันเลี้ยงแต่ซ้ายเนาะขวาสามก็เข้าใจอยู่ ถ้าขวาสี่นี่ก็จะอวยเกินไปหน่อย <laughs> นะครับแต่ท่านี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะยามาวโคตรโหด นะครับ CF ตรงนี้ อาเดโมล่าลุกแมน อัตแลนตาก็น่าทำแต่เสียดายที่ตกรอบไวนะตกรอบไปแล้วนะครับล่าสุด ก็เสียดายเหมือนกันทีมอัตแลนตาเป็นทีมที่น่าทำอีกทีมนึงเลยทำเล่นก็น่าเล่นเหมือนกันนะ พลังแต่ละตัวน่าเล่นทุกตัวนะครับอัตแลนตาลุกแมนก็น่าเล่นนะครับ วิงแบ็กซ้ายเป็นกีมาโดนะครับกีมาโดนี่คือแบบ มันเหมือนเป็นปีกไปแล้วนะตอนนี้เปิดบอลยิงไกลยิงปั่น playmaker ครบ ยิงดีด้วย เลเวอร์คูเซ่นวิงแบ็กนี่คือแบบว่าเถื่อนๆทั้งนั้นกีมาโดนี่โคตรแบกนะครับโคตรโหด น่าเล่นน่าเล่นเลเวอร์คูเซ่น กองหน้าตรงนี้เป็น ฮูเลียนอาวาเลสนะครับผม เป็นหน้ากับเป็นปีกได้นะอาวาเลสหน้าต่ำก็ได้กลางลุกเล่นได้หมดเลยนะตัวลุกนะครับอาวาเลส อยู่กับเป็นกองหน้าคู่กับกินมันอ่ะถือว่าเล่นดีนะอาวาเลส เลี้ยงผ่าน playmaker ปั่นนะพลังแฝงประมาณนี้น่าเล่นน่าเล่นฟูแอตมาดริดก็น่าเล่น กองหน้าอีกตัวหนึ่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ <laughs> header กับเลี้ยงเร็วก็ล่าสุดตกรอบไปแล้วเหมือนกันนะซิตี้ก็ เสียดายเหมือนกันเนาะแต่เจอมาดริดไง ก็นั่นแหละ ถ้าไม่เจอมาดริดก็อาจจะไปต่อได้นะครับสำหรับซิตี้นะครับ ปีกซ้ายนะครับ คีแนนยูดิสนะตัวนี้โอ้โหยูเว่ก็ตกไปเหมือนกัน แต่ตัวนี้ถ้าเข้าไปนี่พลังดีมากเลยนะยูดิส ดูดิ พลังแฝงครบเลยขวา5ซ้าย4สูง185ด้วยเนี่ย เปิดบอลปั่นเลี้ยงเร็วโอ้โห playmaker เลี้ยงผ่านพลังแฝงโคตรดีเลย แต่ได้ที่ตกรอบนะ ยูดิสพลังโคตรน่าเล่นเลยนะครับผม ไมเคิลโอลิเซ่นะครับ ก็บาเยิร์นยังอยู่ในเส้นทางนะครับก็ ซ้าย5ขวา3นะเหมือนซาเน่เลย แต่น่าจะไม่เร็วเท่าซาเน่นะเป็นตัวแบบสายเลี้ยงมากกว่านะโอลิเซ่นะครับ มีเลี้ยงผ่านแปรแล้วก็ปั่นนะเข้าซ้ายนี่ยิงคมๆเลยโอลิเซ่นะครับฟิลโฟเดนครับผมกลางลุกกับปีกเนาะก็ตกรอบไปแล้วเหมือนกันโฟเดนพลังแฝงก็ประมาณนี้คล้ายๆอาวาเลสคล้ายๆกินมันประมาณนั้นนะโฟเดนแต่ตกรอบไปแล้วเสียดายเหมือนกันนะครับ วิงแบ็คขวาในดุมฟี่โอ้มีเลี้ยงเร็วมีงูนะครับอินเตอร์ก็ตอนนี้ก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ ก็เซนเตอร์ได้ด้วยแบ็คได้ด้วยโอ้โหดีเลยตัวนี้ดุมฟี่ สมมติอนาคตบวก8ดูดิ โอ้เร็ว140อะเล่นเซนเตอร์พลังก็ไม่ลดด้วยนะดูดิพลังเท่าเดิมดุมฟรีโคตรน่าเล่นนะครับ ตัวต่อมาปีกขวาภูริสิตมิลานก็ตกรอบเหมือนกัน แต่ได้ภูริสิตสองเท้ามากเลยปีนี้ stat ดีมากเลี้ยงเร็ว playmaker เนี่ยดูดิสองเท้าด้วยภูริสิต full เชลซี full มิลานน่าเล่นมากนะตัวนี้ ตกรอบไวนะครับไม่เป็นไรตามนั้นเนาะ CDM ตรงนี้ คาฮานโนกู เป็น CDM เต็มตัวแล้วนะครับ ก็ข้อดีคือเป็นกลางรับที่จ่ายบอลดีนะครับคล้ายๆพวกปีโลพวกอะไรพวกเนี้ย swerve playmaker ยิงไกลปั่น long pass คือแบบเป็นตัวทำเกมเนาะ แล้วก็ได้ค่าเกมรับมาถือว่าน่าเล่นนะครับคาฮานโนกู โอเคอยู่ นะครับดีเลยนี้นะครับผู้รักษาประตูนะครับเอมี่มาติเนส แอสตันวิลล่าก็น่าทำอีกทีมหนึ่งนะแอสตันวิลล่า สกัดบอลโยน 1-1 แล้วก็ปาไก่นะเอมี่มาติเนสพลังน่าเล่นมากฟูแอสตันวิลล่าก็น่าทำนะครับผมกองหน้าครับผมเอ็มบัปเป้ในรอบก่อนหน้านี่คือมันเล่นไม่ค่อยดีนะ stat มันเลยเหลือ113นะครับแต่ก็ ล่าสุดยิงซิตี้แฮตทริกไปไง ไม่รู้ว่านับ ค่าพลังเพิ่มเปล่านะรอบที่เพย์ออฟนะถ้านับเพิ่มนี่ปัปเป้น่าจะพลังขึ้น นะครับแต่ถ้าไม่นับไม่เป็นไร เนาะแต่ก็พลังประมาณนี้ก็พอใช้ได้แล้วกันนะครับปัปเป้เล่นได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับผม ปีกขวามากอสยอเรนเต้จริงๆมันเป็นแบ็คแล้วนะเล่นแอตมาดริดในส่วนมากจะยืนแบ็คมากกว่าเนี่ยพลังแบ็คก็เลยมีเลย นะครับเกมรับเกมลุกได้หมดนะครับ ยอเรนเต้ น่าเล่นน่าเล่นตัวใหญ่ด้วยนะสองเท้ามีเปิดบอลมีเป็นแบ็คชัดๆตัวนี้นะครับมากอสยอเรนเต้ แอตมาดริดก็น่าทำนะครับ CM ตรงนี้ยูริทีลิมันนะครับสองเท้ามี playmaker เนี่ยแอสตันวิลล่าก็มาด้วยนะ ทีลิมัน ใช้ได้นะเนี่ยกลางรับยูริทีเลมันต้องมีตรงนี้โอ้แอสตันวิลล่าก็น่าทำอีกทีมหนึ่งนะครับผมเซนเตอร์เฟอร์จิลฟานไดพลังความเร็วเยอะนะเนี่ยฟานได แต่เวลนี้ก็ประมาณ30ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะบวก5เนี่ย แน่นอยู่แล้วฟานไดเร็วด้วยนะครับเก่งนะครับฟานไดลิเวอร์พูล CDM ตรงนี้มาร์กกาซาโดอุ้ยพลังดีมากเลย เขาหากันจากปี 23U พลังแค่ stat 100เดียวใช่ไหมตอนนี้113บวก5นี่คือเล่นได้เลยกาซาโด ฟอร์มดี playmaker ด้วย เป็นตัวแบบจ่ายบอลแล้วก็ตัวเล่นเกมรับเนาะกาซาโด ใช้ได้บาซ่าก็น่าเล่นนะครับ ตามมาด้วยเปรดี้ครับผมเป็น stat CM เนาะ CDM ลดไป5เลย เปรดี้ ก็ใช้ได้มี swerve ด้วยและสองเท้าด้วยนะ เปรดี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฟูบาซ่านะครับผม มาที่แบ็คขวาครับชูนคุนเด้ปีนี้เป็นแบ็คขวาเต็มตัวแล้วนะเพราะว่า stat เซนเตอร์ลดไป1นะครับ เพราะล่าสุดมันก็ลงแต่แบ็คขวาใช่ปะล่ะ พลังได้เนี่ยบาซ่าน่าเล่นหลายตัวเลยนะมีงูด้วยนะ เข้าบอลแน่นแถมมีความเร็วคุนเด้ น่าเล่นน่าเล่นนะครับตัวนี้กองหลังบาเยิร์นคิมมินเจ เร็วอยู่แล้วมี header มีงูให้ด้วยน่าเล่นไปใหญ่เลยบาเยิร์นโอ้น่าทำหลาย full เลยนะเนี่ยสำหรับ 24 UCL มันเป็น full team สวยๆทั้งนั้นนะครับ คิมมินแจก็แน่นแถมเร็วด้วยนะความเร็ว130เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ตอนนี้กองหน้าเซนนอนครับคายฮาแวตก็มีเหมือนกันเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำฮาแวตมี header ด้วยพลังก็พอเล่นได้นะฮาแวตปีนี้ตัวจบสกอร์นะครับผมประมาณนั้นกราเบียลมากาเยสนะครับ ความเร็วพอกลางๆไม่ได้เร็วอะเนาะแต่ได้แน่นนะครับอาร์เซนอลก็เป็นอีก full ที่น่าทำใช้ได้ใช้ได้แต่ละตัว เฮ้ยกองหลังดอร์ทมุนด์วะน้องเฮ้ยนิโก้ชาร์ลอตบอลน้องใครวะนะ <laughs> นิโก้ชาร์ลอตเบกนะครับ มี early cross header มีเอ้ยไม่ใช่ early cross swerve เป็นกองกลางเป็นกองหลังที่จ่ายบอลดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ที่เหลือก็เกมรับเลยแน่นๆนะครับ เอาเรื่องนะเนี่ยชาร์ลอตเบกน่าเล่นจัดต่อนี่เลยครับผมกลางรับครับไลอันกาเฟนแบกลิเวอร์พูลก็มีตัวโหดขึ้นนะครับกาเฟนแบกเคอร์ติสโจนแม็กเลเตอร์อะไรพวกนี้ ถือว่าใช้ได้เลยกาเฟนแบกมี swerve ด้วยนี่เลี้ยงผ่าน swerve ค่าเกมรับก็เยอะนะครับ113เนี่ย CM CDM เล่นได้หมดนะกาเฟนแบก ของดีเลย บูลิเวอร์สวยๆเลยนะตัวเนี้ยนะครับ พลังใช้ได้ ตัวยืนข้างล่างนะจ่ายบอลอะไรประมาณนี้นะครับกาเฟนแบกน่าเล่นน่าเล่นตามมาด้วยผู้รักษาประตูครับคิวมินเคเลเฮอร์นะครับก็ตอนนั้นเหมือนอาริซงจะไม่ได้ลงปะลงน้อยก็เลยเป็นเคเลเฮอร์ที่พลังเยอะเลยนะครับมี1-1ด้วยโอ้โหแล้วก็ พลังคือใช้ได้เลยนะ stat ดีเลยลิเวอร์พูลคิวมินเคเลเฮอร์นะครับ น่าเล่นน่าเล่นเนี่ยประตูมีให้ดู2ตัวเลยติดกันเลยก็คือกูตัวกับซัมเมอร์นะ พลังแฝงก็มานี้แล้วกันเนาะมี1-1เหมือนกัน กูตัวมีปาไก่ซัมเมอร์มีชกบอลนะครับประมาณนี้กลางลุกตรงนี้เฟมินโลเปสนะครับเป็นกลางลุกเป็นปีกนะเฟมินโลเปส ฟาซ่าตัวดีๆเยอะ ปีกได้กลางลุก CM ลดไป3อ่ะจะเป็นเชิงลุกเลยนะเฟมิน นะครับเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่และนี่เลยครับตัวนี้ทีเด็ดแอตตันวิลล่าครับมอร์แกนโรเจอร์จากมีปีไลท์มาเป็นปีนี้เลยพลังโหดด้วย112นะครับ สูง88หนัก80 2เท้าด้วยมอร์แกนโรเจอร์นะ พลังมีเลี้ยงผ่านมี flair เนี่ยคือแบบมันแบกมากเลยช่วงนี้นะ กลางลุกนี่แม่งฟอร์มดีจัดนะสำหรับแอตตันวิลล่านะมอร์แกนโรเจอร์ น่าเล่นน่าเล่นมากตัวเนี้ย แบ็กซ้ายบาเยิร์นครับอันฟองโซเดวิดก็เหมือนเดิมนะ ต้องมีอยู่แล้วตอนนี้เดวิด เก่งอยู่แล้วนะครับ ความเร็วเยอะโอ้โหแล้วก็ stat ดีนะครับอันฟองโซเดวิส แล้วก็มีดาวรุ่งตัวนี้นะดาวรุ่งแมนยูนะอาวาโลไว้ตัวเนี้ย ไปอยู่เบนฟิก้าพลังดีเลย ซ้าย5ขวา4นะครับสูง186หนัก78ด้วยนะดูดิความเร็วพอมีด้วย stat ดีอ่ะ ไปย้ายไปทีมอื่นแม่งเก่งเลย <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับหล่นมาอยู่นี่เลย stat 112 เท่านั้น แต่ก็เหมือนจูดเหมือนปั๊ปปี้แหละเดี๋ยวก็ขึ้นไป stat เนาะฟอร์มมันดีอยู่แล้วพวกเนี้ย ก็คือดีเลยตรงที่ FP stat ลงมาคือ FP จะน้อยลงนะครับ แต่ว่าได้เดี๋ยว stat พลังเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ ก็น่าสนใจจูดเบลลิงแฮมแบ็กซ้ายปารีสก็มีนะนูโน่เมนเดสนะครับ180สูง180เล่นได้ความเร็วมีเลี้ยงบอลเร็วด้วยนูโน่เมนเดสก็น่าเล่นนะครับปารีสและนี่ตัวนี้ครับกลางรับดอร์ทมุนด์นะครับเอ็นเมชาตอนก่อนมันจะเป็นกลางรุกกับ CM นะคือ stat กลางรับแม่งจะน้อยมากแต่คราวเนี้ย เหมือนได้เล่นกลางรับเยอะนะพลังกลางรับเยอะเลยนะครับเอ็นเมชาถือว่าดีเลยนะสำหรับดอร์ทมุนด์ มีเลี้ยงผ่านด้วย ตัวมันใหญ่อะ194เล่นกลางรับอะคุ้มอยู่นะเพราะมันจะได้เรื่องชนเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะตัวใหญ่นะครับเอ็นเมชาแล้วก็ปีกซ้ายครับโคดี้กักโป เป็นปีกซ้ายเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าตัดปั่นอย่างเดียวเลย <laughs> มี finesse shot มี header มีหลังเท้ามีเลี้ยงผ่านนะกักโป ฟูลิเวอร์น่าทำหลายตัวนะ กักโปนะครับผม ปีกซ้ายต่อจากกักโปเลยก็คือหลุยดีอาร์สนะครับ พลังก็ เฟี้ยวเลยเป็นหน้าต่ำนะช่วงนี้ก็เล่นหน้าต่ำด้วยนะ false nine ประมาณนั้นเนาะ มีเลี้ยงผ่านมีชิปมี flair นะครับหลุยดีอาร์ส พลังงูปีกเล่นได้หมดเลยนะ stat ไม่ลดด้วยนะหลุยดีอาร์สน่าเล่นน่าเล่น กองหลังลิเวอร์พูลครับ โกนาเต้ดูดิมี header กับงูดูดิโคตรแน่น โกนาเต้ ความเร็วมีอยู่แล้วคู่ฟันไดแน่นๆเลยว่าตัวใหญ่ด้วยฟูลิเวอร์พูลเนี่ยเถื่อนๆกองหลังนะครับ CDM ของมัดไอบาเยิร์นนะครับ คิมิชนะครับมีปั่นมี early cross ด้วยมี long pass มี swerve ครบเล่นกลางเล่นแบ็คได้นะลดไป1นะครับคิมิช น่าเล่นน่าเล่นบาเยิร์นและกองหลังบาเยิร์นครับอูปาเมกาโนพลังแฝงหายไปแล้วนะครับแต่ว่าได้ความเร็วความแข็งเหมือนเดิม เนาะ ชนแน่นอยู่แล้วเร็วและชนแน่นคู่กับคิมมินแจนี่ก็เก่งๆอยู่แล้วนะครับคู่นี้นะครับบาเยิร์นแบ็กซ้ายดอร์ทมุนด์เบนเซไบนี่ว่ะมีงูมี early cross ว่ะแล้วมันเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะพลังไม่ลดด้วยนะ แต่ว่ามี early cross นี่น่าจะเล่นแบ็กมากกว่านะ เบนเซไบนี่นะครับแล้วก็ประตูดอร์ทมุนด์ครับโกเบลนะพลังแฝงโหดเหมือนเดิม รูปร่างดีพลังแฝงดีนะโกเบล เหนียวๆเลยช่วงนี้นะครับ มีประตูอาร์เซนอลด้วยราย่ามาอีกแล้ว 23U มี 24U มาต่อนะครับ พลังแฝงเหมือนเดิม นะราย่าก็ใช้ได้น่าเล่นนะครับฟูอาร์เซนอลแล้วก็มีซาวินโยมาด้วยนะแต่เสียดายซิตี้ตกรอบไปแล้ววะแต่ซาวินโยก็ถือว่าน่าเล่นตีนซ้าย5ขวา2ตีนบอดไปหน่อยแต่ว่าน่าเล่นอยู่สายพิ้วนะครับซิตี้ปีกซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ ซ้าย5ซ้าย4ขวา5นะครับ แล้วก็เลี้ยงเร็วไม่มีเนาะมีพลังแฝงประมาณนี้นะครับมาติเนลลี่กองหน้าก็โจนาธานเดวิดอันนี้ลิวก็เข้ารอบไปรอแล้วโจนาธานเดวิดนี่ มีคนรอซื้อเต็มเลยนะตัวนี้นะโจนาธานเดวิดถ้าย้ายนะครับพลังน่าเล่น2เท้าด้วยมีหลังเท้ากับลูกเพชรนะครับผม กองหน้าก็จะมีตัวหนึ่งคือตาเลมี่นะครับอินเตอร์ก็เข้ารอบรอแล้วเหมือนกันตาเลมี่ก็มี playmaker นะขวา5ซ้าย4ด้วยตัวนี้ได้เล่นเหมือนกันนะตาเลมี่กลางรับอาร์เซนอลเดแคนไรท์นะครับ มีปั่นด้วยมี long pass มี playmaker เกมรับไม่ต้องเล่นกันแล้วแต่เป็นกลางรับที่ยิงปั่นโกงนะเดแคนไลท์เนี่ยแน่นอยู่แล้วเกมรับเน้นเรื่องยิงนะครับประมาณนั้นกลางรุกดอร์ทมุนด์ครับยูเลนบลันพลังแฝงเหมือนเดิมหมดยกเว้นไม่มีปั่นอย่างเดียวแต่สองเท้าเหมือนเดิมก็ยังเล่นได้นะบลัน เก่งเหมือนเดิมนะครับยูเลนบลันจอห์นแม็กกินนะครับซ้าย5น่าจะขวา4นะเป็นขวา3นะแม็กกินแอตตันวิลล่า มีปั่น playmaker เลี้ยงผ่าน CM CDM เล่นได้อยู่จอห์นแม็กกินนะครับกองหลังบาซ่านะครับอินนิโกมาติเนสพลัง111ก็ได้อยู่แล้วเนี่ย header long pass งูอินิโกมาติเนส เหมือนจะดูไปดูมาเหมือนจะไม่มีอาราโคนะเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเจ็บนะอาราโคเลยไม่มีเลยเสียดายเหมือนกันนะมีแต่อินิโกมาติเนสนี่แหละนะครับแล้วก็มีกองหลังนี่ด้วยครับฮินคาบิเย่นะ stat จริงๆมี23 NG นั่นพลังน้อยละแต่ตอนนี้คือ 24U เลยนะพลังน่าเล่นมาก เซนเตอร์ได้แบ็คได้แถมมีความเร็วด้วยนะ ฮินคาบิเย่เลเวอร์คูเซ่นน่าเล่นมากนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีหลังดาวรุ่งของปารีสด้วยนะ วิลเลียนปาโชนะตัวนี้น่าจะเป็นทีมอะไรโคลัมเบียป่ะหรืออะไรไม่รู้นะ เอกวาดอร์ป่ะที่อันเดียวกับไอ้ไคเซโดอ่ะ ตัวใหญ่แถมมีความเร็วนะตัวนี้ น่าเล่นเลยดูดิ ตัวใหญ่ด้วยคู่กับไอ้มาพินยอสอ่ะปาโชนี่พลังดีเฉยนะครับดาวรุ่ง ปารีสนะตัวนี้ใช้ได้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูแยก full สักหน่อยอย่างพวกลิเวอร์พูลหรือบาร์ซ่าอย่างเงี้ยแต่ไปดูแยกนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวที่พลังไม่เจอในนี้ด้วยนะแต่ตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยมีทิมเบอร์ กับเซนเตอร์แบ็กเล่นได้หมดเลยนะ มันจะมีกองหลังเนี่ยอาซาลิบาประมาณนี้111นะครับ มันจะมีพวกของ full บาซ่า full เนี่ยที่มันพลังไม่ขึ้นเลยเนี่ยนะแต่มีตัวน่าเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแยก full นิดนึงเนาะ เจเนซัปปาคอสตานะครับ อาตาลันตาตกไปแล้วเสียดาย ประตูก็อาลีซงก็มีนะ แต่พลังแฝงน้อยลงหน่อยมันเจ็บเนี่ยตอนนั้นเคเลเฮอร์เลยพลังโหดกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแยก full ลิเวอร์แป๊บนึงนะมันมีตัวอยู่พวกเคอร์ติสโจอะไรเงี้ยพลังสวยนะครับเดี๋ยวไปดูกันไป เนี่ยสำหรับ full ลิเวอร์นะก็ที่บนๆเราดูไปแล้วนะครับเนี่ยกองหลังอะไรดูไปหมดแล้วใช่ไหม มันจะมีเคอร์ติสโจนเนี่ยอ่ะ110 stat 110มัน search ไม่เจอนะเมื่อกี้ เคอร์ติสโจนน่าเล่นมากนะ full ลิเวอร์ มีปั่นนะครับขวา5ซ้าย4พลังก็ถือว่าใช้ได้นะ ลงเรื่อยๆอยู่แล้วเคอร์ติสโจน นะครับใช้ได้ใช้ได้เคอร์ติสโจนก็น่าเล่น CDM ก็จะเป็น อันนี้เอ็มเรชานไม่เกี่ยว แบ็กซ้ายอันนี้ใครวะเนี่ยอ่ะซีมีคาร์ดอ่ะซีมีคาร์ดก็พลัง110พลังเยอะนะ มี early cross อย่างเดียว แล้วก็จะมีใครโซบอสไล108มียิงไกลมีอะไรอย่างงี้ก็พอเล่นได้นะโซบอสไล นะครับ แล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโน108เหมือนกัน ประมาณนี้พลังแฝงเหมือนเดิมเลยเทน เล่นกลางก็เท่าเดิม CM น่ะไม่ลดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ มินามิโนะไม่เกี่ยว โรเบอร์สัน108มีเลี้ยงเร็ว early cross ที่มีค้าพลังดีกว่า <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็หมดแล้วปะ มินโยเล่ไม่ใช่ ดาวินนุนเยสเหลือแค่เลี้ยงเร็วละดาวินนุนเยสจริงๆมันจะเล่นลุยดีอาร์ตหน้าต่ำไงประมาณนั้นนุนเยสจะสำรองนะประมาณนั้นเนาะ ตัวสุดท้ายจะเป็นคอนนอร์แบดลี่ พลัง104ตีเอาก็ได้ถ้าการ์ดเข้ามาตีเรื่อยๆนะบวก8พลังน่าเล่นมากเลยนะดูดิ เนี่ยบวก8เวลตันมีงูด้วยนะคอนนอร์แบดลี่มีความเร็วด้วย ใช้ได้นะเนี่ยตัวนี้ สำรองเทนได้อยู่ แล้วก็ไอ้ควันซ่าไม่มีนะแต่ไม่รู้จะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะจะเร็วควันซ่า ผมก็งงว่ามันก็ได้ลงบ่อยนี่ว่าแต่ควันซ่าไม่มีเฉยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะมีอัพ patch เพิ่มเข้ามา ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งคือบาซ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะบาซ่านะครับก็เมื่อกี้ดูคุณเด้ไปแล้วใช่ไหม โอไอ้นี่อะไรเนี่ย แฟรันเอ้ยเฟอร์มินดูไปแล้วนะครับอินิโก้ดูไปแล้ว คุณโตกันไม่เกี่ยว อันนี้เลยนะมีตัวหนึ่งคือเปาคูบาซี่นะครับดาวรุ่งมาละ พลังโคตรดีเลย111นะเปาคูบาซี่ ตอนนั้นคืออาราโคมันเจ็บก็จะเป็นเปาคูบาซี่กับอินิโก้มาติเนสใช่ปะล่ะ ก็จะเป็นคู่นี้เลยเนี่ยพลังใช้ได้ดูดิ playmaker กับ flair ด้วยในกองหลังนะ กองหลังมี playmaker กับ flair <laughs> นะครับก็เป็นคู่กับอินิโก้มาติเนสนะครับประมาณนั้นคูบาซี่น่าเล่น แล้วก็มีใครวะเนี่ย ที่เป็นบาซ่า โอโมอีกตัวหนึ่งดานิโอโมก็มีนะพลัง110เล่นได้เหมือนกัน เฟี้ยวเหมือนกันนะดานิโอโม นะครับ ประมาณนี้บาซ่า แบ็กซ้ายก็จะมีเบลเด้ด้วยไอ้นี่ลูกาดีนไม่เกี่ยวแอตตันวิลล่าดูไปมี early cross นะครับ มันจะมีเบลเด้อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว เอามีแฟรันด้วยตัวหนึ่งบาซ่านะแฟรันตอเลสนะครับผมเลี้ยงผ่านตั้งแต่108แล้วน้อยแล้ว อันนี้เดมเบเล่ปารีสพลังน้อยมากนะแต่เดี๋ยวน่าจะขึ้นนะเพราะฟอร์มดีมากนะเดมเบเล่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบลเด้ละอเล็กเบลเด้ซ้าย5ขวา4มีเลี้ยงเร็วพลังเหมือน 23U เลยนะ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็หลังไอ้อันนี้มาตินเนสอะไรไม่รู้นะแบ็กซ้ายเล่นเซนเตอร์ได้นะพลังไม่ลดเห็นปะ ตัวใหญ่อะเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยก็น่าสนใจนะตัวนี้สำรอง ใช้ได้แล้วเนี่ยความเร็วมีเล่นแบ็กเล่นเซนเตอร์ได้ แล้วก็ประตูเป็น อินนากิเปย่าเพราะแทเตเก้นเจ็บเชดนี่ก็น่าจะมาแทนแต่ยังไม่ทัน เป็นเปย่าไปก่อนนะครับพลังก็ใช้ได้ ประมาณนี้ เนาะ สำหรับบาซ่า ที่เหลือก็ ไม่มีแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยมีแฟรงกี้เดยองด้วยนะ พลัง102เองโคตรน้อย เป็นมาร์กาซาโดที่ลงบ่อยกาบี้ก็เหลือ98กาบี้ก็ไม่ได้ลงงงเหมือนกันนะ พลังน้อยจัดนะครับ เจ็บน่าจะเจ็บแหละเดยองก็น่าจะเจ็บเหมือนกันเพราะพลัง102เอง นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับ บาร์ซ่าแล้วก็ลิเวอร์พูลนะที่มีตัวที่แบบเราตัวใหม่ๆที่เราหากันเนาะก็มีให้เยอะ นะครับก็ คร่าวๆแล้วกันเนาะ นักเตะถือว่า มีตัวใหม่ๆมาให้เล่นเยอะเลยนะสำหรับ24 UCL นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะ โอเคครับก็ใครชอบใจ การพรีวิวนักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปพรีวิวคลิปต่อไปครับผมทุกคน ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายครับเจอกันครับผมไปละ
Upside down.